มีแต่สาวๆมีแต่สาวๆวันนี้เรามาจิตอาสาใช่ไหมคะ ค่ะ ช่องอิสานละเบล๋อก็มาเหมือนกันนะคะยันน้อยหน้าไปค่ะไปค่ะ <laughs> นี่นะคะเรานำทีมด้วย ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มหล่อนะคะหมู่บ้านหนองแดงนี่นะคะนี่คือจิตอาสานะคะนี่เรามาโดยทีมงานหลายๆโว้ยพี่ เออหลายคนอยู่เด้อ หลายนะคะ เดี๋ยวเราจะเลาะเลาะมาหาสาวๆหลายๆสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเรามาจากช่องอิสานละเบล๋อจากบ้านหนองแดงนะคะ <laughs> เราทีมอีสานนะคะนี่ เออ
เอาหมวกไปใส่
อ่า
บ่มีอันตัด
นี่นะคะนี่นะคะเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตนี่นะคะนี่นะคะ นี่วันนี้เรามาจิตอาสานะคะเป็นโอกาสดีของอ่าชุมชนเนาะค่ะเป็นโอกาสดีของชุมชนและก็หมู่บ้านที่มีโครงการดีๆนะคะเป็นโครงการพระราชทานเดี๋ยวจะขออนุญาต รอนะคะ นี่นะคะ แปลงไหม อ่า ไป อ่า นี่นะคะ
สองสี่หกเจ็ดแปดหก
โอ้ยเปื้อนแต่แฉะอันนี้เฮาค่ะ
สองสี่ห้าสองสี่เจ็ด
อ่านี่นะคะ
ลงทะเบียน
เราจะนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้าน ทีมนะคะ นี่ เป็น โครงการพระราชทานนะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่เป็นโครงการพระราชทานนะคะ นี่นะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะฉีดแล้วนะคะนี่นะคะ เป็นโครงการหลวงนะคะเป็น เป็นโครงการหลวงโครงการพระราชทานนะคะนี่ เรามีโครงการหลวงโครงการพระราชทานนะคะค่ะ นี่ กิจกรรมนะคะกิจกรรม
ไปเลยค่ะสองพัน
อ่า นี่นะคะ โครงการจิตอาสานะคะสำนักงานทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครนะคะเพื่อนๆนี่ใช่ค่ะนี่นะคะนี่ นี่นะคะนี่อ่าไปค่ะวันนี้เรามาจิตอาสานะคะของโครงการพระราชทานสำนัก อ่า <laughs> ไทยว้าวกันยังว่าวัถือนะคะนี่ขออนุญาตนะคะหลากหลายนะคะโอ้นี่อันนี้เป็นต้นอะไรคะ โอ้ต้นขยุงนะคะเพื่อนๆต้นขยุงนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เป็นยางนาเนาะค่ะอันนี้น่าจะเป็นประดู่ นี่นี่นะคะนี่ก็จะมีการแนะนำหลากหลายอาชีพหลากหลายอย่างเนาะค่ะในโครงการไม่เฉพาะแบบเรามาช่วยจิตอาสาหรือว่าใดๆนะคะเพื่อนๆก็จะมีกิจกรรมร่วม การเลี้ยงปลาหมอไทยแปลงเพศนี่นะคะเพื่อนๆนี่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  อู้ รสมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่นี่ จะมีการแนะนำนะคะนี่นี่นี่อย่าง ชาโรเล่ สายพันธุ์นี้ในจังหวัดสกลนครนะคะก็จะมีนะคะเพื่อนๆเนี่ยนี่นี่ สหกรณ์โคขุนบ้านพญาคำนะคะหรือว่าไก่พื้นเมืองข้อดีจุดเด่นของไก่พื้นเมืองเป็นช่วงนี้ถ้าเป็นภูพานก็จะมีไก่ดำนะคะไก่ดำภูพานนะคะเพื่อนๆไปไหม มาเด้อ มาเด้อ
มันจะย้อนสอนนะที่จริงเราต้องหันไปนี้
นี่นะคะนี่ นี่นะคะ
หันไปนี่นะคะหัน
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะจะเป็นกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมนะคะ อ่าใช่
กำลังจัด
เออ
กิจกรรมแล้วลงในเรียวในไลน์ของเอ่องานจิตอาสาได้
นี่นะคะ นี่นะคะ
สะสมแต้มเขาจะมีสะสมแต้ม
นี่นะคะเพื่อน
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเราเด้อทำไปเลยทำความดีไม่มีผิด
ๆนี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ความรู้มากมายนะคะจากงานจิตอาสาครั้งนี้นะหรือว่าหลายๆครั้งเพราะว่ามันจะเป็นอ่าหลายๆหน่วยงานเดี๋ยวนะคะ นี่อย่างเช่น อย่างเช่นอย่างเช่นจิตอาสากลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าพยาบาลนะคะเกี่ยวกับการให้อ่าการรักษาพยาบาลนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับเกิดว่ามีคนแก่คนชราหรือคนใดที่จะมาร่วมกิจกรรมหรือว่าอ่า อยากจะดู ดูแลสุขภาพตัวเองก็จะมีการชักประวัติแล้วก็ความดันแล้วก็ส่วนฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็นคุณยายนะคะอย่างเช่นคุณยายมาตรวจสุขภาพนะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่โครงการหลวง พระราชทานนะคะเพื่อนๆเป็นโครงการหลวงพระราชทาน นี่ เออ เออ นี่ อาหารหมักส่วน สำเร็จรูปนี่ที่ เมื่อวานนี้ยายจ๋าได้ไปหาคุณลุงปรีดาหรือพ่อปรีดาอโมคะเนาะค่ะก็ได้ไปดูโครงการของอ่าโคขุนเนาะค่ะโคขุนวัวชาโรเล่นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ย ไก่พันไข่ เนี่ย ไก่พันไก่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะไก่พันไข่นะคะนี่ ไก่บาบรีร็อกบอกลักษณะนี่นะคะเพื่อนๆนี่นี่
ไก่พันธุ์พื้นเมืองนี่แหละ
เอาไก่เออชอบใช่ไหมคะ <laughs> นี่นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่มาจากหมู่บ้านหนองแดงนะคะเพื่อนๆทีมจิตอาสานะคะหลายๆอย่างนะคะหลายๆอย่างนี่ เราจะ โอ้นี่ แหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูพานน้ำตกคำหอมเนี่ยน้ำตกคำหอมหรือว่าพระตำหนักภูพานนะคะหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆเป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะแหล่งอุทยานแห่งชาติภูพานถ้ำเสรี ถ้ำเสรียายจ๋ายังไม่เคยเข้านะคะเพื่อนๆถ้ำเสรีเนื่องจากผ่านไปผ่านมาแล้วเวลาหรือว่าอ่าเวลาที่ยายจ๋ามามักจะไม่ค่อยได้ผ่านนะคะเพื่อนๆหลายๆอย่างนะคะหลายๆอย่างจิตอาสาก็จะมีหลายๆรูปแบบหรือว่าโครงการพระราชทาน ทำไมถึงเกิดโครงการพระราชทานนะคะเพื่ออยากให้นำพาให้ชาวบ้าน ไปเลยค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นะ
คือคือมันสิเบิดก่อนครับ
อ่า บอก ฝากช่องอีสานละเบอร์ด้วยนะคะหัวหน้าเอ้ย
คือตัวนี้มันก็
เนี่ย เดี๋ยวเด้อนี่
คือคือมันจะมีโครงการเอ่อทสมเนาะเขาเรียกว่าอาสาสมัครทสม
นี่นะคะ นี่
อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถ้าเข้าเป็นอาสากับเรานี่กล้าไม้นี่ ถ้าจับกลุ่มกันนี่จะเอามาส่งให้ฟรีครับ
เออก็เอา
แต่ช่วงช่วงฝนนี้
อ๋อนี่นะคะนี่นะคะ
นี่น่าปลูกครับไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ตัวนี้ผมขายถ้าไซส์นี้เนาะสูงตัวนี้ผมขายสามสิบ
ค่ะ อ่า
ผมขายนะ
อ่า แต่ถ้าเอามาร่วมกิจกรรมแบบนี้ ให้หรือแจกฟรีโอ้
ฟรีแจกฟรีวันนี้แจกฟรีทั้งซุ้มครับ
โอ้แจกฟรีทั้งซุ้ม
เจ้าหน้าที่ก็แจกฟรีครับเอาไปด้วย
บอโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบังเอิญลูกสาวน้อยขอบคุณนะคะ
ครับจากกระทรวงทรัพย์ครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวง กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อนๆนี่มาในนามนะคะ
ครับมาในนามของกระทรวงทรัพย์ ก็จะมีสำนักงานทรัพยากร
วันนี้เป็นงานอะไรคะ
เอ่อวันนี้เป็นงานจิตอาสาครับ
จิตอาสาเนาะค่ะ
ครับจิตอาสา
อ่า อ่า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นจิตอาสาของโครงการเนาะค่ะโครงการหลวงโครงการพระราชทาน
คนมาไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าของหมดครับเจ้าหน้าที่มากับหลายกว่าชาวบ้าน
อ๋อ ค่ะโอ้บ่เป็นอย่างดอกค่ะจิตอาสาเนาะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เออเอาใส่ทำไม นี่อาปลาหมอเทศนี่ พ่อผู้ใหญ่นี่ปลาหมอเทศ ขออนุญาตไปเลาะได้อยู่เนาะค่ะเดี๋ยวเด้อนี่นี่นี่ นี่นี่นะคะเพื่อนๆ อย่าง แบบนี้ก็คือการดูแลสุขภาพนะคะแบบนี้คือการดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆการดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพทั้งคนชราเด็กอายุคือเป็นโครงการพระราชทานนะคะเพื่อนๆเป็นโครงการพระราชทานเดี๋ยวประมาณวันที่ห้าก็น่าจะมีโครงการอีกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายๆซุ้มนะคะ ก็จะมีหลายๆซุ้มอย่างเดี๋ยวยายจ๋าพาเลาะนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆน่าจะเลาะได้ไม่เสียหายนะคะเดี๋ยวยายจ๋าพาเลาะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ นี่ ก็จะ อันนี้เอิ้นว่าอย่าง ฮะ อันนี้เอิ้น <laughs> ก็คิดอันนี้เอิ้นว่า
นั่นแหละ
นี่อันนี้นะคะก็
ไปไปถ่ายข้างหน้าดิ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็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 น่าจะ
ใน โครงการจิตอาสาพระราชทาน
ก็น่าจะถ่ายได้ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ นี่ ก็ นี่ นี่ อันนี้ <laughs> อันนี้ยายจ๋าขออนุญาตเพราะว่ายายจ๋าก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกันนะคะ
ไอ้นี่ของ
ค่ะ นี่
ไอ้นี่ของค่ายกฤษศรีวราที่มาออกไอ้ที่มาออกดนตรีนี่
โอ้ ค่ะเป็นของค่ายกิจนะคะเป็นของค่ายกิจเป็นคนในเมืองนะคะเพื่อนๆใช่ค่ะ
ขับกล่อมให้ความสุข
เราอาจจะเครียดหรืออะไรอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวยายจ๋าพาเลาะนะคะเนี่ยก็จะ ก็จะแบบนี้นะคะส่วนตรงนี้เป็นสำนักงานกศนยายจ๋าเรียนเรียนเรียนที่กศนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ยายจ๋าเรียนที่กศนเหมือนกันนะคะเนี่ยเนี่ย เราจะมาดูเราจะมาดูนะคะโอ้เด็กๆนะคะเพื่อนๆเด็กๆเด็กๆนะคะ เด็กๆน้องๆเป็นกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมของสำนักงานกสทสำนักงานส่งเสริมอบรมการศึกษายายจ๋าก็เรียนที่นี่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็เรียนที่นี่เหมือนกันนะคะ นี่นี่นี่ นี่ เด็กๆเขาก็จะมาร่วมกิจกรรมนะคะเพื่อนๆร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างนี่เราจะมาดู อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือประโยชน์ของการอ่านหนังสือนี่ หนังสือมีหลากหลายนะคะเพื่อนๆนี่ หนังสือนะคะหนังสือมีทั้งหนังสือที่ได้รับการบริจาคมาหรือว่าหนังสือนี่ นี่
อ๋อพจนานุกรมอังกฤษ
นี่นะคะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
เข้ามาด้วยกันก็ได้ค่ะ
นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะเป็นหนังสือที่แจกฟรีนะคะเป็นหนังสือที่แจกฟรีนะคะเพื่อนๆเป็นหนังสือที่แจกฟรีนะคะนี่ นี่
อ่าค่ะนี่มารับได้นะคะ
นี่ นี่นะคะเป็นหนังสือที่แจกฟรีนะคะเพื่อนๆเป็นหนังสือที่แจกฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นทำพวงกุญแจนะคะส่งเสริม
ผ้า
นี่นะคะจากเศษผ้าขออนุญาตนะคะ โอ้สวยงามมากสวยงามมาก
ค่ะ
เดี๋ยว นี่นี่นะคะ
ทำไหม
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อ่าอ่านี่ค่ะ
ขออนุญาต
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออขออนุญาตนะคะ อันนี้มีการขายที่กลุ่มหรือว่าขายที่หน่วยงานอื่นไหมคะ
ทำแป๊บเดียวเสร็จ ก็เอาไปขายอยู่ค่ะ
โอ
เราส่วน้มากก็ไปฝึกให้กับประชาชนแต่ละตำบลนะคะครูกศนตำบลไป้
โอ อันนี้คือแบบว่า
แล้วก็ไปทำขายเอง
แบ่งปันอาชีพนะคะ
ใช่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 ค่ะ
แบ่งปันอาชีพนะคะเพื่อนๆนี่ทำพวงกุญแจสวยงามจากเศษผ้า
เรามีเศษผ้าพื้นเมือง แล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็เอาผ้าพื้นเมืองเราดีกว่าเราทิ้ง
อันนี้นะคะ ค่ะอันนี้เป็นผ้าคาม
ค่ะแล้วก็เอามาทำ
เป็นผ้าคามหรือผ้าขาวม้า แบบนี้นะคะเพื่อนๆวิธีการวิธีการนะคะ
ถ้าไม่รีบลองทำดูก่อนก็ได้นะคะพี่ค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะหนึ่ง
ค่ะสวยสวยมาก นี่นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีๆเนาะค่ะ
ทำตุ้มหูก็ได้ค่ะ
โอ้สวยมากเลยค่ะ เป็นกิจกรรม
ทำต่างหูก็ได้
ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ประโยชน์ที่ได้รับมากมายนะคะถ้าใครมาร่วมกิจกรรม
เราพับผ้านะคะพี่พับผ้าทำไมให้มัน
จิตอาสานะคะ เป็นของโครงการนะคะ โครงการหลวงโครงการพระราชทาน
อันนี้ของกศน นะคะ อันนี้
อ่าส่วนนี้เป็นกศนเหรอคะ
ของกศนอำเภอเมืองสกลนครค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้ยายจ๋าก็เคยเป็นนักศึกษาเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นศิษย์เก่าที่กศนเหมือนกันนะคะ ค่ะใช่ค่ะ นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาร่วมงานจิตอาสา
เก่งแค่ประพี เนี่ยโอ้
งานโครงการหลวง
เห็นไหมคะเป็นการเรียนรู้
พระราชทานในครั้งนี้
อันนี้เป็นม
ในบ้านงิ้วด่อนนะคะเพื่อนๆเป็นจิตอาสาหลายๆหน่วยงานนะคะต้องขอบพระคุณหลายๆหน่วยงานเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าโครงการดีๆจากโครงการจิตอาสาพระราชทานนะคะเพื่อนๆ